สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ มื้อนี้มาอัปเดตครับ สำหรับพี่น้องปลูกทุเรียน มือใหม่ครับ ถ้าเห็นอากาศแบบนี้ เตรียมเลยนะพี่น้องนี่ นี่ครับหมอกลงจัดครับ หมอกลงจัดนี่ อันตรายสำหรับทุเรียนนะครับพี่น้อง หมอกลงจัด อันตรายสำหรับทุเรียนครับ เพราะว่ามันสิเป็นราสนิมราน้ำค้างครับนี่หมอกลงจัด น้ำหมอกนี่บ่แม่นอันนั้นนะครับน้ำค้างนี่มันเข้มเลยครับพี่น้อง ป้องกันเชื้อราครับพี่น้อง พอแต่น้ำหมอกลงไปถืกใบและถืกแดด มันก็สิเป็นเชื้อราครับพี่น้องราน้ำค้างราสนิมครับพี่น้อง อันตรายครับต้องป้องกันไว้ครับพี่น้อง มื้อนี้พี่น้องครับ อากาศ แบบนี้ต้องระวังที่สุดครับสำหรับทุเรียนนะพี่น้องนี่ หมอกลงจัดนะครับพี่น้อง นี่ก็ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งครับกับ สำหรับทุเรียนครับพี่น้อง หมอกลงจัด ต่อไปก็สิเป็นราสนิมราน้ำค้าง ราแอทแทก ราใบติดนะพี่น้องราแอทแทก น้ำค้างลงจัดจัดนี่ผลเสียหลายเลยครับพี่น้อง เขาต้องป้องกัน ป้องกันหยังครับป้องกันราครับ ส่วนมาก น้ำหมอกบ้านเฮานี่แหละครับน้ำค้างนี่แหละ เพราะน้ำค้างลงได้หลายตามใบนะพี่น้อง บ้านนี้ด้านมันถืกแดดนะพี่น้องด้านนี้มันถืกแดด น้ำค้างนี่มันสิเป็นกรดครับ บอกยังไงมันก็สิเข้มนั่นแหละครับพี่น้องเพราะว่าเขาบ่ได้ล้างใบทุเรียน เข้ม เพราะความเข้มของน้ำค้างล่ะ มาถืกแดด บานใบก็สิไหม้ครับพี่น้อง บ่ซั่นเพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันครับ มันสิเข้าใบใหม่ปลายใบใหม่ดอกพี่น้องสังเกตเบิ่งด้านที่ทั้งตะเวน ด้านทั้งทิศใต้ถ้าแดดออกครับถ้าเราบ่ได้ป้องกันพวกเชื้อรานี่ครับ ภัยเงียบเพื่อนครับมันเข้าแล้วเราก็เอาบ่อยู่เด้อพี่น้องบ่ทัน ในเมื่อฉะนั้นเราต้องป้องกันครับ ฉีดป้องกันครับ เห็นช่วงนี้แหละครับพี่น้องนี่มันก็ฉีดป้องกันเลยครับเดือนละ2 ครั้งครับรา ผู้ลงคนก็ใส่อันนั้นครับราสนิมราน้ำค้างก็ เมทาแลคซินก็ได้ครับ แล้วก็อีกตัวหนึงก็ใส่ ก็ได้ครับ แมนโคเซป แมนโคเซปครับ แมนโคเซปนี่ก็เป็นกันเชื้อราคือกันครับ โรครากเน่าโรครากเน่าโคนเน่าใบไหม้นี่แหละครับพี่น้อง มาป้องกันครับพี่น้อง พี่น้อง กะหาซื้อได้ครับตามร้านทั่วไป เพราะว่าจะบอกซื้อยาสามัญนะครับอยู่นี่ใส่ เดือนละ2 ถึง 3 ครั้งครับ เพราะว่า ปีนี้อากาศนี่มันแปรปรวนนะครับพี่น้อง อากาศแปรปรวนถ้าหนาวมากสิอันตรายครับพี่น้อง มันสิไปเข้าด้านทั้งผลได้ครับพี่น้องด้านทั้งทิศใต้แดดจัดนะครับพี่น้อง แดดจัด แดดจัดแล้วก็เชื้อราที่ลงใบครับพี่น้องอันตรายครับพี่น้อง นี่ช่วงนี้เขาใบเขียวเข้มนี่เขาต้องป้องกันนะครับพี่น้อง บ่แม่นว่า มันเข้าแล้วเขาจะไปป้องกันมันก็บ่ทันครับพี่น้องเขาต้องป้องกัน ถ้าราใบใหม่นี่ส่วนมากมันสิเป็นทางด้านทางทิศตะวันตกนะครับด้านที่แดดจัดๆครับช่วงบ่ายๆครับช่วงเที่ยงๆนี่แหละครับมันสิอยู่ด้านนี่ครับดูนี่ด้านทิศใต้ครับ ถ้าแดดจัดๆน้ำค้างลงบ่อยๆน้ำหมอกลงนี่ละ เราต้องป้องกันครับพี่น้องเพราะว่า ปลูกทุเรียนนี่เวลา เราถือ น้ำค้างน้ำหมอกลงจัดๆเขาสิบ่ได้ล้างใบคือพวกพ่อปลูกผักปลูกบักพริกนะพี่น้อง พวกปลูกผักปลูกบักพริกนี่ถ้าน้ำค้างลงเนี่ยมื้อเช้ามันสิไปล้างใบนะครับพี่น้อง เปิดสปริงเกอร์ไปหาหน้าที่ล้างใบบักพริกบักเขือ พวกผักนี่นะครับถ้าน้ำหมอกลงจัด ถ้าเขาบ่ล้างใบพืชม้วนนั่นต่อไปก็สิเปื่อยก็สิยังนะครับพี่น้องบานทุเรียนเท่ากับคล้ายๆกันแหละครับพี่น้องทุเรียนเท่ากับเป็นพืชที่อ่อนแอกันครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเขาต้องป้องกันครับ คืออยู่นี่บ่ครับปีนี้ ฉีดตลอดเลยครับหลังจาก อันเฮ็ดใบมานี่ครับเดือนหนึ่งประมาณ2 ครั้งต่ำๆครับฉีดป้องกันครับ โรค ราน้ำค้างราสนิมราใบไหม้นี่นะครับพี่น้องคือฉีดตลอดเลยครับพี่น้องปีนี้บ่ได้ชะล่าใจครับพี่น้อง พ่นไปตลอดปีที่แล้วนี่มันสิเป็นด้าน ทิศใต้ ด้านช่วงทัดสังเกตเบิ่งพี่น้อง ถ้าแดดบ่ายโมงไปทางใดทางนั้นล่ะครับ สิเริ่มเป็นครับถ้าเฮาบ่ได้ป้องกัน เพราะว่าตัวนี้เป็นแล้วนี่ มันก็สิมีผลเสียของใบนะครับใบใหม่ ต่อไปใบบ่สมบูรณ์ก็สิโลนนะครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องครับ บอกพี่น้องนี่แหละยากับ ราน้ำค้างราสนิมกับ เมทาแลกซินครับฉีด ป้องกันไว้ครับ บานนี้พวกรากเน่าโคนเน่ากับ แมนโคเซฟนี่แหละครับพี่น้องป้องกัน นี่ครับ เดี๋ยวเสเบิ้งนะครับนี่ครับพี่น้อง นี่แหละครับล่า แอตแทกล่าใบติดผู้ลงคนก็เอิ้นหลายๆโรคล่านี่ครับล่าใบใหม่นี่แหละครับพี่น้องนี่แหละ นี่มันเป็นแล้วมันก็สิบ่หายครับพี่น้องมันสิเป็นด้าน ทิศตะวัน ตก ช่วงแดดออกช่วงบ่ายๆแหละครับพี่น้องนี่ ป้องกันเลยพี่น้อง นี่ก็ภัยอันหนึ่งครับภัยเงียบ เป็นแล้ว เอาบ่อยู่บ่ทันกะได้ ป้องกันบ่ทันกะเป็นกะ เฮาก็รักษาบ่ได้ กะใบเฮาก็เสียไปในรอบนั้นครับทางได้เป็นก็คือเสียเลยครับ พวกยาม่อนนี่มันก็สิหยุดยั้งแค่นั้นครับทุกพันลุกลามแห้งมันก็เอาบ่อยู่บางครั้ง โรคอันนี้ไปไวนะครับโรค ลาแอทแทก อย่างแถวทุเรียนบ่แข็งแรงนี่ครับแห้งไปไวแห้งครับลามไวใบอันนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันครับ เพราะว่าช่วงนี้หลังจากนี้ไป อย่างแถบฝนตกมั่งบ่ตกมั่งครับบางมื้อฝนตกแห้งบัดนี้หมอกก็ลงจัดจังซี่นะครับพี่น้องต้องป้องกันครับพี่น้องตัวนี้ก็ภัยเงียบอีกชนิดนึงครับ สำหรับทุเรียนครับทุเรียนนี่ปัญหาลงมาก็ร่อง คู่ๆกันเลยครับ พวกโรคราครับ รองจากเพลี้ยจักจั่นพวกเพลี้ยไฟไรแดงก็รักษารานี่นะครับพี่น้องนี่แหละ ทุเรียนนี่ ต้นทุนสิสูงอยู่นำพวกยาครับพี่น้อง ปุ๋ยไม่มีปัญหาครับบ่แพง ปุ๋ยเพราะว่าเขาซื้อแล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆ แต่ว่าตัวนี้เชื้อราพวก เชื้อราพวกเพลี้ยจักจั่นเพลี้ยไฟไรแดงนี่ เราสิป้องกันอยู่ตลอดเลยครับพี่น้อง บางเทื่อปุ๋ยซื้อมาเดือนนี่ใส่ สองรอบแล้วก็จบครับ เชื้อรานี่ต้องป้องกันนะครับอากาศเปลี่ยนแปร อากาศบ่อยู่บ่คงที่ครับเราต้องป้องกันครับพี่น้อง พิกัดอยู่หม่องนี้นะครับพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องก็สิสงสัยจังเทื่อ พี่น้องทั้งไกลทั้งไกล ขอบคุณทั้งพี่น้อง FC ทั้งประเทศสปป.ลาวด้วยครับที่ติดตามครับ บางครั้งก็อ่านบ่ออกปานใดนะครับอ่านออกบ่เบิดคุตัวอ่านจับใจความเป็นบางตัวอยู่เลยครับพี่น้องเพิ่นก็ว่า ดีใจหลายที่มา บอกคำแนะนำดูแลทุเรียนอิหยังนี่แหละครับพี่น้อง ก็ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามทั้งช่อง YouTube เกษตรทฤษฎีใหม่นี่นะครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้สำหรับทุเรียน FC ทั้งพี่น้องทั้งประเทศลาวครับก็ปลูกเพิ่นก็เลยเริ่มปลูกกันนะครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่า แต่ละช่องกะ เพิ่นก็สิบ่ แนะนำละเอียดปานใดครับการ แนะนำการใส่ยากันพวกแมลงเพลี้ยจักจั่นนี่นะครับพี่น้องแต่ว่าอยู่นี่ก็ บ่ค่อยได้ปิดบังหรอกครับบอกเบิดนะครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องฉีดพ่นถืกจังหวะมันนะครับพี่น้อง ทุเรียนนี่เพลี้ยจักจั่นเพลี้ยไฟถืกจังหวะมันก็สิง่าย ถ้าเฮาบ่ฉีดจังหวะงมๆซ่าๆไว้บ่ฮู้เวลามันก็ยากนะครับ ก็สิจากง่ายเป็นยากนะ นี่ล่ะ นี่แหละทุเรียน8คูณ8ครับพี่น้องพิกัดกะ บ้านเกษตรสมบูรณ์ตำบลบุเปือยอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีครับ ทุเรียน8คูณ8สลับฟันปลาครับพี่น้อง เดี๋ยวกสิมาตอบ FC พี่น้องอยู่ดอกมื้อนี้ตอบอีก ในกรณีหนึ่งนะครับพี่น้องพี่น้องถามว่า สะสมอาหารมันสะสมตอนไหนครับ ที่ว่าเฮาว่าสะสมอาหาร นี่ล่ะพี่น้อง นี่เฮาเฮ็ดใบมาเด้อพี่น้องเฮาเฮ็ดใบมา ใบมาสมบูรณ์ ใบมาสมบูรณ์เฮารักษาแมลงได้เพลี้ยจักจั่นเพลี้ยไฟเฮาใส่ปุ๋ยสูตรใดมันก็สะสมอาหารได้633มันก็สะสมอาหารได้ บัดมันสะสมอาหารได้นี่ก็คือใบแก่ครับเขียวเข้มแบบนี้ละ นี่คือเตรียมพร้อมนะครับ บานยอดต่อไปสิเป็นยอดแดงต้นยอดแดงนี่สิดึงอาหาร ต้นนี้เป็นตัวปรุงนะครับพี่น้องนี่เขาเอิ้นว่าสะสมอาหาร ใบมันเขียวเข้ม นี่ เขียวเข้มใบมันคือสะสมอาหารได้แหละครับ สะสมอาหารได้พร้อม สิปรุงอาหารเลี้ยงยอดต่อไปครับ ระบบรากขึ้นมาหาใบใบก็มาปรุง ใบเฮาสมบูรณ์ มาปรุงอาหารมาเลี้ยงยอดต่อนี่แหละครับพี่น้องนี่แหละคือการสะสมอาหาร สุดใบที่หนึ่งเพิ่นว่าสะสมอาหารนี่ บางครั้งเขาใส่633 933อินทรีย์เคมีมันก็สะสมอาหารได้กันครับเพราะว่าเขาเฮ็ดใบมันสมบูรณ์ ก่อนใบเฮาสิสมบูรณ์เฮาต้องรักษาพวกเพลี้ยจักจั่นให้ได้ก่อนครับพี่น้องเพลี้ยจักจั่นเพลี้ยไฟนี่แหละ เฮารักษาใบม่วนนี่ได้ก็คือว่าใบเฮาสมบูรณ์ ถ้าเฮารักษาใบม่วนนี่ ถึงสิสะสมอาหารมันก็บ่ได้เต็มที่ใบเฮาบ่สมบูรณ์ใบบิดใบงอใบ ออกสีเหลืองไปซั่นนะครับพี่น้องนี่ถ้าลักษณะจังซี่เฮาก็สิสะสมอาหารบ่ได้นี่ก็เกิดจากเพลี้ยจักจั่นนะครับพี่น้องนี่ ใบบิดใบงอใบก็เหลืองๆต่อไปก็สิโลนนะครับพี่น้อง ถ้าแบบนี้บ่โลนนะครับนี่เอาหน่วยได้ ใบชุดแรกนี่สมบูรณ์นี่ ใบชุดม่วนนี่ต่อไปมันก็สิโลนนะครับพี่น้อง ถ้าเฮาใบแก่เขียวเข้มแล้ว เฮาเฮ็ดใบชุดหนึ่งนี่คือชุดหนึ่งนะครับพี่น้อง ชุดแรก เฮาเฮ็ดใบแก่เขียวเข้มบัด เฮาใบเขียวเข้มปรุงอาหารได้ใบม่อนนี่มันสิโลนนะครับพี่น้องชุดม่อนนี่มันสิโลนครับสังเกตเบิ่งนี่ ใบม่อนนี่มันสิโลน ใบม่อนนี่เริ่มโลนบาดเฮาก็เบิ่งยอดมันครับ ยอดม่อนนี่สิเริ่มออกได้ครับบาดนี่ใบเฮาเขียวเข้ม ยอดต่อไปก็สิเริ่มออก นี่ละ ยอดต่อไปนี่สำคัญครับ สำคัญที่สุด ต้องรักษาเพลี้ยจักจั่นเพลี้ยไฟให้ได้ นี่ละ คือผู้ใดเฮ็ดใบเขียวเข้มได้นี่ ก็ถือว่าเฮาสะสมอาหารได้เลยครับพี่น้องนี่ล่ะ ใบเฮาเขียวเข้มสะสมอาหารได้ มันก็สิต่อไปก็สิดึงมาเลี้ยงยอดเลี้ยงลำต้นนี่แหละถ้าใบเฮาสมบูรณ์ ถ้าใบเฮาบ่สมบูรณ์ก็ดึงอาหารมายาก ใบ กิ่งก้านก็บ่แข็งแรงถ้าใบบ่สมบูรณ์ ดึงมายากแล้วนะครับพี่น้องใบก็บ่สมบูรณ์ดึงอาหารมากกับ มาปรุงอาหารแดดออกกับบ่สมบูรณ์นะครับพี่น้องนี่ ต่อไปกะยอดกำลังสิออกครับพี่น้องสุดนี่ บางอันก็ออกมายาวเลยครับนี่นะครับพี่น้อง นี่ยอดช่วงนี้ซีดได้เลยครับนี่ ช่วงนี้ซีด เพียวจักจั่น เพียวไฟไล่แดงพร้อมครับสีดเพราะว่าสีดย้อนยังครับ เนื่องจาก เพียวไฟ กับเพียวจักจั่นก็ต้องใส่คู่กันครับมันสิดูดใบอ่อนโลด เนื่องจาก ในหาใส่เพียวไฟ ไล่แดงก็ต้องมีใบแก่ครับนี่ ใบแก่ก็สิดูดน้ำเลี้ยงใบแก่ก็ต้องใส่3อันคู่กันครับ บ่แม่น3อันคู่กันครับกะใส่ควบคุมไข่ไปนํครับพี่น้อง บานี้ นอกจากควบคุมไข่แล้วก็กันนี่แหละครับ กันเชื้อรานี่แหละ ลาแอทแทกลาใบติดตาน้ำค้างนี่แหละครับป้องกันไปเลยครับพี่น้อง อยู่นี่สิพ่นอาทิตย์ละครั้งครับพวกนี้ เพราะว่าต้องเอาให้อยู่นะครับพวกเปียจักจั่นยอดกำลังออกนี่ต้องเอาให้ท่านให้อยู่ครับ ถ้าสุว่ามื้อนี้ฝนตกปุ๊บ มื้อนี้พ่นบ่ได้มื้ออื่นเช้าก็ต้องพ่นครับพี่น้องเพราะว่า ถ้าเอาบ่ทันรอบนึงนี่ก็ ใบออกมาก็สิบ่งามนะครับบิดงอๆใหม่ๆก็สิสะสมอาหารก็ยากบาดใบเฮาบ่สมบูรณ์นะครับพี่น้อง มื้อนี้ปัญหาก็ มาตอบคอมเมนต์พี่น้องนี่นะเกี่ยวกับสะสมอาหาร บางทีอาจสิผิดแน่ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง ก็ คอมเมนต์มาสิเว้าผิดหรือเว้าถูกก็ขออภัยครับพี่น้องแต่ว่าก็เฮ็ดมาก็ตาม เฮ็ดมานี่แหละครับเฮาใบเฮาเขียวเข้ม ใบเฮาสมบูรณ์ก็ถือว่าสะสมอาหารได้ต่อไปก็สิดึง มาเลี้ยงยอดต่อไปเพราะว่ายอด แดงๆนี่ บ่ปรุงอาหารบ่ได้นะครับมีแต่ดึงมากินครับ ในว่าซั่นนะเฮาต้องสะสมอาหารไว้ในใบ ให้ใบเฮาสมบูรณ์ที่สุด มันก็สิดึงอาหารซ้ำใบซ้ำว่าเอาใส่ตู้เย็นไว้นะครับ ซื้อมาเฮาก็ใส่ตู้เย็นไว้เฮาก็กินหลายๆมื้อก็คล้ายๆกันนะครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นมีอาหารโรงครัวเพิ่นสมบูรณ์เพิ่นก็พร้อมนะครับถึงยอดออกมาเฮารักษายอดต่อไปก็ใบมันสิใหญ่นะครับสมบูรณ์นะครับพี่น้อง เกษตรทฤษฎีใหม่ก็ขอบคุณ FC ทุกๆคนครับที่ติดตาม ทั้งช่องทั้งหยังครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆทั้งพี่น้องสปป.ลาวแน่ต่างประเทศแน่ครับที่เพิ่นติดตาม ผู้อยู่ต่างประเทศเพิ่นก็ ติดตามเพิ่นกลับมาเพิ่นสิมาปลูกทุเรียนเรือนครับหลายคนอยู่ครับที่ เพิ่นเคย ติดตามมาเพิ่นว่าอยากปลูกทุเรียนกลับมาอยู่บ้านก็ปลูกทุเรียนอยากมาเบิ่งก็มาเบิ่งหลายเจ้าแล้วครับพี่น้อง เกษตรทฤษฎีใหม่ก็ ฝากขอบคุณที่ติดตาม ช่องน้อยๆครับ แชร์ประสบการณ์จากจริงครับพี่น้องเฮ็ดจังใดก็บอกพี่น้องไปซั่นล่ะ พวกยาสาหมอกสามันก็ลงให้พี่น้องเบิ่งอยู่ หาซื้อเอาครับพี่น้อง หาศึกษาเอาเป็นยาสามัญเขาจำพยายามยาจำยาสามัญครับแต่ละตัว แผลจักจั่นก็ชื่อยาหนึ่ง เพียไฟกับอันนึงเพียอันเชื้อรากับอันนึงครับนี่แหละ เชื้อราพวกนี้ก็ใส่ อยู่นี่ บ่ใส่เมทาเล็กซินก็ใส่แมนโคเซปนั่นแหละครับ เป็นซื้อยาสามัญนะครับพี่น้องพวกกันเชื้อราครับพี่น้อง แมนโคเซฟก็มีครับหลายๆอย่างครับคล้ายๆกันนี่ละ สังเกตเบิ่งพี่น้อง เกษตรทฤษฎีใหม่ก็ขอจบไปซ้ำนี่แหละครับ พี่น้องรักษาใบทุเรียนให้ได้ก็ความสมบูรณ์ก็มาเลยละครับ ฉีดตามรอบครับเห็นยอดแดงออกมาอย่าล่อครับพี่น้องผมจะเน้นอย่างเดียวเลยครับเพียงจักจั่น สำคัญที่สุดครับ เห็นยอดแดงออกมาพ่นเพียจักจั่นเพียไฟเลยครับพี่น้อง ถ้าหารักษาได้ ถ้ามันระบาดอีนี้ก็หามือครั้งครับพี่น้อง ถ้ามันบ่ระบาดก็อาทิตย์ละครั้งก็อยู่ครับพี่น้อง เกษตรทฤษฎีใหม่กับสิโกจบไปซ้ำนี่นะครับสวัสดีครับขอบคุณที่ติดตาม ครับผม